สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ nuetae Channel นะ วันนี้อยู่เกม Unicorn Overlord นะ ในคลิปนี้ครับผมจะมานำเสนอทีมครับ เป็นทีมของน้อง Yunifi ซึ่งหลักการของทีมนี้นะครับ ก็จะใช้น้อง Yunifi นะครับเป็นศูนย์กลางครับในการจ่าย damage นะครับให้กับทีมนะ โดย skill อันโดดเด่นของน้อง Yunifi นะครับมีเยอะมากๆเลยนะครับ เริ่มจาก skill action นะครับ Mystic Arrow นะก็จะโจมตีศัตรูนะครับ ถ้าเกิดศัตรูเป็นพวก Armor นะครับ จะมี Additional Magic Attack ด้วยครับ อีก ร้อย เลยนะครับ ก็เป็น skill ที่โคตรแรงเลยนะครับ รวมถึง Sonic Charge นะครับ Sonic Charge เนี่ย ก็เป็นโจมตีเป็น Physical ครับ ร้อย นะ ถ้าเกิดศัตรูมีความเร็วนะครับ ก็จะทำ damage อีก ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ Additional ไปด้วย ก็รุนแรงมาก ๆ เลย รวมถึง Passive Skill ครับ มี Eagle Eye ครับทำให้ตัวเองเนี่ยโจมตีเป็น True Strike ด้วย แล้วก็ skill ทีเด็ดนะครับ อันนี้เลยครับ Snow White Strike นะครับ ถ้าศัตรูเป็น ติดสถานะ freeze นะครับ จะโดนแรงขึ้น ร้อย เลยนะครับ อันนี้เป็น skill ที่เป็น follow up attacking นะครับ แล้วก็อันนึงครับเป็น skill counter นะครับ triple counter ครับ counter attack สามตัวละครใส่ศัตรูเลยนะครับ โอ้โห อันนี้บอกเลยว่า โคตรเจ๋งเลยนะครับ หลักการก็เราจะเนี่ยแหละให้น้อง Yunifi ครับ ทั้งใช้ attack skill ครับ แล้วก็ใช้ passive skill เนี่ยครับใส่ศัตรูนะครับ ก็แจก damage กันยับยับเลยนะ ส่วนของที่ผมใส่เนี่ยใช้ Frost Blow Bow นะครับ เพราะว่าน้อง Yunifi เนี่ยจะยืนข้างหน้า ก็จะต้องการ evasion ด้วยนะครับ แล้วก็ critical rate เพื่อทำ damage ด้วย แล้วก็น้อง Yunifi เนี่ย เนื่องจาก passive skill ครับค่อนข้างโดดเด่นนะครับ ผมจะใช้ Sapphire Pendant เลย แล้วก็ใส่ Lucky Coin นะครับ เพิ่ม evasion กับ critical rate ครับ แล้วก็ Carnelian Pendant ครับ เพิ่ม เอ พี นะครับ ใครจะใส่พวก Ruby ก็ได้นะครับ คือ Yunifi เนี่ย ทั้ง เอ พี ทั้ง พี พี นะครับ ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ อ่า ซึ่งในตี้นี้ผมจะไม่ใช้ Glacial Rain นะครับ เพราะว่า Glacial Rain เนี่ยมันเหมาะกับตี้ที่ต้องใช้แบบพวก Quick Impetus นะ ถ้าใครอยากใช้ตี้แบบนั้นครับ ผมเดี๋ยวผมทำมาอีกคลิปหนึ่งให้ดูนะ อันนี้จะค่อนข้างใช้ของน้อยนะครับ ซึ่งตัวที่จะมาเกื้อหนุนน้อง Yunifi นะครับ ตัวแรกเลยครับเป็นน้องยาน่าครับ Sorceress ครับ มี skill Ice Coffin ครับทำให้ศัตรูติดแข็งนะ ก็ทำให้น้อง Yunifi ครับใช้ Damage Follow Up ครับได้แรงขึ้น อ่ารวมถึงน้องยาน่าเนี่ย นอกจากมี Quick Cast นะครับทำให้เปิดการใช้งาน ได้ก่อนเลยนะครับ ยังมี skill ที่เป็น Focus Strike ด้วยนะครับทำให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยโจมตีเป็น True Strike แล้วก็อันนี้ครับทีเด็ดมากเลย Magic Conferral ครับ Add Magic Damage ครับให้กับทีมงานของเรา อ่านี่คือสุดยอดมากนะครับ เพราะว่าทีมงานของเราเนี่ยอีก สองตัวละครเนี่ยครับจะเป็นการโจมตี physical นะครับ อ่าซึ่งมันก็จะโจมตีศัตรูแบบที่แบบมีเกราะหนาๆได้ดีมากๆเลยนะครับ ซึ่งผมใส่น้อง Griffon Master ครับมาเป็นกองหน้าเลยนะครับ Griffon Master เนี่ยผมจะเอาหน้าที่เขาเนี่ยมาเพิ่มความเร็วนะครับ Featuring ตรงนี้นะครับ เพิ่มความเร็ว สิบห้า เลยนะครับ ตรงนี้ ก็ทำให้ทีมงานแถวหน้าเราครับโจมตีได้เร็วขึ้นนะครับทำให้ศัตรูตายไวขึ้น แล้วก็ตัวนี้เนี่ยผมใช้ Action Skill แค่อันเดียวพอนะครับ Aerial Smite ครับอันนี้โจมตีความแรง หนึ่งร้อยห้าสิบ เลยนะครับโจมตีเป็นแถว ถ้าศัตรูเป็นทัพที่เป็นม้านะครับก็กาดไม่ได้ แต่เกิดศัตรูเนี่ยเลือด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราจะโดนลบ เอ พี อีกหนึ่งแต่ไม่เป็นไรครับ เอ พี ผมเซตมาไว้แค่สองเท่านั้นนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมก็จะใส่พวก speed เพิ่มขึ้นด้วยเพื่อจะได้ออกท่าก่อนนะครับ แล้วก็พวก Royal Scarf เอาไว้หลบตรงนี้นะครับ Lapis Pendant ก็เอาไว้ทำ พี พี เพิ่ม จะได้ใช้ Featuring ได้แล้วก็เผื่อเอาตัวรอดนะครับ หลบได้หนึ่งครั้งนะส่วนอาวุธก็เน้นความแรงไปนะครับ ส่วนน้องฮิลด้านะครับ Wyvern Master ครับ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันเป็นตัวทำ damage ที่ดีนะครับ เพราะว่ามีทั้งท่า Tempest Dive นะครับที่รุนแรงมากๆ ความแรง physical หนึ่งร้อยห้าสิบ โจมตีศัตรูเป็นคอลัมน์นะครับศัตรูถ้าเกิดเป็นม้าจะไม่สามารถการ์ดได้ ถ้าเกิดเลือดเราต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ โจมตีจะเป็น Two Side ทันที แล้วก็ติด Critical แน่นอนด้วยนะ แล้วของผมเนี่ยใส่ตัว Silver Trident นะครับ จะมี skill Lightning Shaker ครับ ก็จะโจมตีเป็นทั้ง Physical และ Mage เลยนะครับ อย่างละหนึ่งร้อย โจมตีศัตรูเป็นแถวเลย แล้วก็ติด stun ด้วย อันนี้ก็ดีเหมือนกัน แล้วก็ผมใส่ Haven Wyvern Rain ด้วยนะครับ ทำให้เราเนี่ยสามารถโจมตีเป็น True Strike ได้ด้วย ถ้าเกิดว่าเลือดเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะได้ attack อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ แล้วก็น้อง Wyvern เนี่ยเอาไว้ข้างหน้าก็ดีครับ เพราะว่ามี skill ตัวรอดอย่างเช่น Deflect เป็นต้น จะ negate Melee Attack นะครับ หนึ่งครั้ง แล้วก็เราจะได้ Evasion บวก ยี่สิบ ด้วยนะครับ รวมถึงมี skill Counter ด้วยครับ Grand Counter ตรงนี้ ถ้าศัตรูเป็นทัพม้านะครับ จะความแรงเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อย เลยทีเดียวนะครับ ก็ damage หลักๆเนี่ยก็จะมาจากทั้งน้องยูนิฟินะครับ น้องฮิลดาแล้วก็น้องกิฟฟอนนะครับ ส่วนน้องยาน่าเนี่ยก็จะทำหน้าที่เป็นแช่แข็งศัตรูแล้วก็โจมตีเป็นเวทนะครับ ส่วนอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับ ผมใช้น้องเอเทเลนดีนะครับ น้องเอเทเลนดีของผมเนี่ยหลักการคือเอาไว้ทำพวก heal ให้เพื่อนๆ แล้วก็ล้าง debuff นะ แล้วก็ใช้ Elemental Law ครับ โจมตีศัตรูทั้งทั้งแถวนะครับ ทั้งทั้งทั้งหมดอะนะครับ โจมตีศัตรูไป ก็หลักๆจะใช้แบบนี้ ส่วนใครที่ใช้เอโทเลนดีกับตี้อื่นไปแล้ว หรือไม่อยากใช้น้องนะครับ สามารถใช้น้องธนูเอลได้นะครับ น้องธนูเอลเนี่ยมี skill ที่ดีคือมี skill action นะครับ ที่โจมตีศัตรูแล้วศัตรูจะติดน้ำแข็งนะครับทำให้น้องยูนิฟีเนี่ยใช้ Snow White Strike ได้แรงขึ้นนะ แล้วก็ยังล้าง debuff ศัตรูได้ด้วยนะครับสำหรับน้องธนูเอล แต่น้องธนูเอลข้อเสียอย่างเดียวก็คือไม่มี heal นะครับ น้องต้อง heal มีคน heal ให้ตัวเอง น้องถึงจะ heal ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ ฉะนั้นอาจจะต้องใส่พวกของที่เพิ่ม heal อย่างเช่นไอตัวคิดเอดอะที่ heal ทั้งทีมอะครับ มาไว้สักใครสักคนหนึ่งในตี้นี้นะครับ อาจจะเป็นยาหน้าก็ได้ ก็อาจจะใส่แทนพวกเสกฮูดอะไรเงี้ยนะครับ แต่ก็มันก็จะลดพวกความแรงลงนะครับ แล้วก็ยาน่าถ้าเกิดจะใส่ทำ heal ให้เพื่อนเนี่ย มันก็ต้องดูพวก passive skill ด้วยนะครับ เพราะว่าน้องก็จะจ่ายพวก Magic Conferral แล้วก็ Focus Strike พวกนี้เยอะ แล้วก็ Quick Cast ด้วยนะครับ ก็ต้อง manage ตัว พี พี Point ดีๆนะครับ ส่วนถ้าเกิดจะแจกเอาพวก Light Aid ไปใส่ข้างนอกตัวข้างหน้าเนี่ยผมว่ามันก็จะเสี่ยงนิดนึงนะ เพราะว่าทีมงานข้างหน้าจะตายได้ง่ายๆนะครับผม โอเคก็คอนเซปต์ทีมประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูการต่อสู้เลยแล้วกันนะ มากันที่ Colosseum Rank Battle นะครับ ศัตรูของค่อนข้างโหดนะ ก็เหมาะการ test ทีมนะครับ มาครับ เจอพวก Doom Knight โอ้โห เขาใช้ skill โหดด้วย Quick Cast ก่อนมา Ice Coffin อือหือแข็งไปครับแถวหน้า โอ้ย เจอ debuff ครับ ไม่เป็นไรครับ heal แก้ได้ มา Snow White Strike ความแรงเพิ่มร้อยดึงนะครับ Poison Curse ครับ มาเพิ่มความเร็วครับ อัดเวทไป Arrow Smite อืม โดนเข้าไป Snow White Strike ครับ damage ตามครับผม มาการันตีฮิตครับ Tempest Dive เรียบร้อยหนึ่งศพ Snow White Strike ไปอีกเอาละครับ การันตีฮิตครับ Sonic Sap เกือบแตก Elemental Roar damage เวทโดนทั้งหมด Gravity ครับ ไม่เป็นไร โดนลดเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มา Grand Counter เรียบร้อย heal ไปครับ ล้าง debuff Poison Curse ไม่เป็นไรครับ มา Arrow Wing Driving Thrust นะครับ โดนแบบ Two Strike ครับ มาเจอทีมก่อนหนาๆกันบ้างครับ มา Quick Cast ครับ เปิดครับ Provoke Wall Ice Coffin แข็งไปแถวหน้าหนึ่งคน damage ตามครับ Snow White Strike หลบได้ครับ เอาละเพิ่มความเร็วครับ Aerial Smite อัดเวทเข้าไป Magic Conferral ตูมแถวหน้าตายหนึ่ง Snow White Strike แข็งไปหนึ่งมา Arrow Wing Tempest Dive อันนี้คือโดนแน่นอนนะครับ Snow White Strike แข็งไป มาการันตีฮิตให้ครับ Mystic Arrow เรียบร้อย Elemental Roar damage เวทตายไปอีกหนึ่งมาครับ Wild Smash หลบได้ Grand Counter อืม มาครับ Arrow Wing ครับ เพิ่มแม่น Diving Thrust เสียบเข้าไป ห้าสิบเก้า Sonic Zap Thunderous Thrust เรียบร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ครับ มีเม็ด fairy เยอะครับ มาเจอแก๊ง Wyvern กันบ้างครับ โอ้ยเจอ Curse Swarm มา Quick Cast Ice Coffin ยิงแล้วนะ แข็งสาม damage ตาม Snow White Strike ยิงเข้าไป หนึ่งร้อยสิบ เกือบตายครับ อันนี้มีท่าการตายหนึ่งครั้ง Fire Beat โอ้ย โดนไปหนึ่ง ฮิวให้ครับ เคาน์เตอร์ นี่แน่สิบสอง Triple Counter อืมโดนเข้าไปครับ นี่ถ้าไอ้นักเวทนั้นมันไม่ใช้การตายก็ไปทั้งที่ทั้งทีมไปแล้วนะฮะ Grand Counter ฮิวให้ครับล้าง debuff Triple Counter ยิงเข้าไปเรียบร้อยครับ ดับสาม มาเพิ่มความเร็ว Aerial Smite ครับ อัดเวทเข้าไป ตูม เก้าสิบสาม เกือบตาย Snow White Strike เรียบร้อย มาอืม Diving Thrust มา Sonic Zap เรียบร้อย มาดูการต่อสู้ในด่านสุดท้ายครับ Foreign Empire ครับศัตรูเลเวล สี่สิบห้า นะครับ ตีนี้เก็บได้หมดหรือเปล่านะ นี่ครับ เก็บหมดครับผม โอ้โห ดูฮะ โอ้โห อย่างโหดครับ นี่บอส เอเลสก็เรียบร้อยเช่นกันครับ นี่เก็บหมดครับ ทุกตี้ครับ มิสลันเดย์ เกี้ยงครับผม มา Quick Cast Ice Coffin แข็งไปสอง damage ตาม Snow White Strike แข็งไปหนึ่งเพิ่มความเร็ว Aerial Smite อัดเวทครับ นะเรียบร้อยแตกสองข้างหลัง Aerial Lightning Choker ครับ เพิ่มความแม่น Snow White Strike ตาม Eagle Eye Mystic Arrow Thunderous Thrust damage เวท เรียบร้อย
Defeat is not an option. Face your demise.
เอาละครับ เจอพวกโจรกันบ้างฮะ
I'll go first.
มา Quick Cast Ice Coffin อัดเข้าไปหลบได้ และยังไง Snow White Strike หนึ่งศพ Poison Slash วอสูตร ใช้เกียร์ห้ากิฟฟี่หลบได้นะเมื่อกี้ Toxic Blow มา heal ครับ ล้าง debuff ไป Triple Counter โดนไปหนึ่ง เอาละเพิ่มความเร็วครับ Arrow Smite อัดเวท อืม โดนไปหนึ่ง Snow White Strike แม่หลบได้อีกแล้ว Arrow นี่แหละ อันนี้แม่นแน่นอน แตกไปหนึ่ง Eagle Eye ใส่ Sonic Sharp Thunderous Thrust นั่นแหละครับ เรียบร้อย
If you want me, then have me.
มาเจอตี้อูบินครับ
If you don't mind.
Quick Cast Ice Coffin อัดเข้าไปแข็ง damage ตาม Snow White Strike ความแรงเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย ด้วย Toxic Throw ไม่เป็นไรครับ เบาครับ Guard Counter Guard Counter Cooling Heal มาเพิ่มความเร็วมาแล้ว Arrow Smite บวกอัดเวท อัดแล้วนะเรียบร้อย Arrow Wing บวก Diving Thrust แม่นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก็บหมดครับ
You were little match.
เอาละครับ เป็นไงกันบ้างครับกับทีมน้องยูนิฟีนะครับ ต้องบอกว่าเป็นทีมที่โคตรลงตัวเลยนะครับ damage แบบโอ้โห ครบเครื่องมากๆ แล้วก็เป็นตัวที่เอาไว้ลงสนามครับ ค่อนข้างดีด้วย เพราะว่ามีน้องกิฟฟอนครับ ทำให้เดินเร็วมากๆครับ ถ้าแบบเราอยากจบ map หรืออะไรอย่างเงี้ย ไวๆแบบ ทีมเนี้ยครับ เหมาะมากเลยนะครับสำหรับการลุยด่านนะ ก็ยังไงเพื่อนๆลองเอาไปใช้ดูครับ แล้วมาคอมเมนต์กันหน่อยครับว่า work ไหมนะครับ ส่วนใครมีทีมที่ดีนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันได้เช่นกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย